เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำวัง ตั้งแต่บริเวณฝายต้นธงผ่านอำเภอแม่พริกไปจนถึงบ้านท่าไผ่ ระยะทางรวมทั้งหมดประมาณ 44 กิโลเมตรนะครับ และในการพายเรือครั้งนี้ผมได้แบ่งเป็นตอน2ตอน ตอนนี้จะเป็นตอนที่พายเรือจากฝายต้นธงไปถึงอำเภอแม่พริก มีระยะทาง 14 กิโลเมตรพายเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 และจากนั้นก็จะมีอีกคลิปหนึ่งก็คือจากอำเภอแม่พริกไปจนถึงบ้านท่าไผ่ ไปตามแม่น้ำวังนะครับ ระยะทางอีกประมาณ 30 กิโลเมตรก็จะเป็นตอนที่ 2 ของการพายเรือในวันนี้นะครับ เอาละครับ ผมเริ่มที่ฝายต้นธงนี่ผมเอาเรือลง จากตลิ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อครั้งคราวที่แล้วผมได้พายเรือมาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ฝายต้นธงอยู่ทางด้านฝั่งนู้นผมไม่ได้ข้ามมาผมหยุดยุติการพายเรือไปก่อนแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็เริ่มพาย ต่อจากฝายต้นธงลงไปทางด้านล่าง ผมนำเรือลงไปแล้วนะครับ แล้วก็แหวกต้นไม้ออกไปก็จะเห็นฝายต้นธงอยู่ข้างหน้าเรา ที่เห็นอยู่นี่คือผมหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ และผมก็เอาเรือออกกลางแม่น้ำถ่ายภาพที่บริเวณทางด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาของเขื่อนต้นธง แล้วจากนั้นผมก็หมุนเรือกลับไปทางทิศใต้เพื่อมุ่งหน้าไปทางบ้านไผ่ บ้านท่าไผ่นะครับ เอาละครับในการพายเรือครั้งนี้นะครับ ผม ให้ท่านดูภาพนะครับสวยๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นข้อเท็จจริง ในขณะเดียวกันผมก็ขออนุญาตที่จะพูดถึงเรื่องของพระวินัย ของพระภิกษุนะครับจำนวน 227 ข้อ แต่จะยกมาเฉพาะข้อที่สำคัญนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วผมพูดถึงเรื่องสังฆาทิเศษข้อที่ 2 เรื่องของการจับต้องกายสตรีหรือผู้หญิงด้วยจิตกำหนัดนะครับของภิกษุนะครับ ที่ผมนำเรื่องต่างเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็หมายความว่าเราเองเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกามีหน้าที่ในการดูแลพระศาสนา การดูแลทั้งพระศาสนาเนี่ยที่สำคัญก็คือ 1 ดูแลพระธรรมก็คือ สนใจศึกษาพระธรรมนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งคือดูแลบุคคลที่เป็นภิกษุนะครับก็คือภิกษุนะครับส่วนภิกษุณีไม่ต้องนะครับเพราะว่าในเถรวาทนี้ในขณะนี้ภิกษุณีไม่มีแล้วนะครับ โดย เราจะต้องรู้ศีลของภิกษุนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องมีศีล5ศีล8ต้องรู้ด้วยนะครับการที่เราไปดู ว่าพระท่านมีภิกษุท่านมีศีลอะไรนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุกระทำผิดพระวินัยในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นการ ทำให้เราเนี้ยไม่ไปสนับสนุนให้ภิกษุเหล่านั้นกระทำผิดนะครับ บางครั้งเราก็ทำไปโดยตามประเพณีแต่มันก็เป็นผิดวินัยไปส่งเสริมให้พระกระทำผิดวินัยนะครับค่อยๆศึกษาไปนะครับการที่เรามาศึกษาตอนนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้สูงวัยนะครับที่เป็นตัวอย่างและทำประโยชน์กับสังคม หรือ อาจจะเป็นผู้สูงวัยเป็นแค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับร่างกายไม่มีกำลังแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้สังคมอะไรมากนัก หรือต่อมาอาจจะเป็นดูแลตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น หรือแย่ลงมาคือต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนะครับหรือแย่ลงมาอีกนะครับก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นหรือแย่ลงมาอีกนะครับทำตัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเช่นเกิดความเสียหายทางเพศนะครับแล้วก็มีภาพข่าวออกมานะครับเป็นที่ น่าเสียดายนะครับชีวิตที่เกิดมาอายุ50 60 70แล้วก็จะต้องมามีเรื่องคดีความในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์โทษครับปรากฏอยู่ในสื่อนะครับอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เอาละครับวันนี้จะพูดถึงขัดสังฆาทิเศษข้อที่3คือพูดเกี่ยวผู้หญิงก็เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลนั้นท่านพระอุทายีเนี่ยท่านสร้างกุฏิสวยสดงดงามซึ่งการสร้างกุฏิสวยสดงดงามนั้นก็เป็นอาบัติอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นในข้อต่อๆไปนะครับ แล้วก็มีผู้มาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากเลยนะครับและจากนั้นนะครับพระอุทายีก็พูดเยี่ยวพาราสีผู้หญิงพูดถึงช่องทวารหนักช่องทวารเบาอะไรพวกนี้นะครับหญิงบางคนก็ชอบใจนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหญิงบางคนก็ ว่ากล่าวติเตียนนะครับ ความจึงมาทราบถึงพุทธองค์พุทธองค์จึงเรียกประชุมสงฆ์แล้วก็เรียกพระอุทายีเข้ามาสอบถามพระอุทายีก็รับพุทธองค์จึง ตำหนิไป2ประการประการแรกคือตำหนิการกระทำของ พระอุทายีนั้นเป็นการทำที่ไม่ถูกต้องนะครับมันขัดต่อการ เป็นเพศพรหมจรรย์นะครับและประการต่อมาคือตำหนิตัวพระอุบาลี อุทายีนะครับว่าเป็นโมฆะบุรุษหลังจากที่ตำหนิแล้วก็ถามที่ประชุมสงฆ์ว่าการที่พระอุทายีหรือมุ่งเน้นไปที่การกระทำก็คือการพูดเกี่ยวพาราสีพาดพิงไปถึงอวัยวะต่างๆของผู้หญิงนั้นจะทำอย่างไรนะครับ ภิกษุก็ประชุมกันแล้วก็มีลงความเห็นว่ามันจะพอแก้ไขได้นะครับถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คือปาราชิกเช่นเสพเมถุนฆ่าผู้อื่นอวดอุตริมนุสธรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ ครับ ที่ตนไม่มี อุตริมนุสธรรมที่ตนไม่มีนะครับและประการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ฆ่ามนุษย์นะครับ เอาล่ะครับนี่ก็ต้องสึกไปเลยนะครับต้องขาดจากการเป็นพระไปแต่กรณีนี้ก็สามารถจะแก้ไขได้โดยการแก้ไขนั้นจะต้องเป็นการแก้ไขโดยคณะสงฆ์ ภิกษุที่กระทำผิดในข้อนี้ก็จะต้องไปแสดงอาบัติต่อสงฆ์จำนวนอย่างน้อยก็ต้อง4รูปขึ้นไปแล้วให้สงฆ์นั้นสวดประกาศนะครับว่าภิกษุรูปนี้เป็นบุคคลที่จะต้องอาบัติสังฆาทิเศษจะต้องเข้าไปอยู่ในป่าช้าเพื่อพิจารณาซากศพ นะครับเพื่อให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกับผู้หญิงสตรีเพศนั้น แต่เมื่อตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสตรีเพศหรือผู้ชายนะครับมันก็เน่าเปื่อยเละเทะนะครับเหม็นเน่าเป็นทุกผู้ทุกนามไปนะครับเพื่อเป็นการแก้จริตหรือความคิดเห็นให้มันถูกต้องเพื่อเห็นความจริงว่าไอ้ที่เราลุ่มหลงไปนั้นน่ะสุดท้ายมันก็เน่านะครับตัวเราเองก็เน่าทุกคนก็เน่าเน่าหมดเลยนะครับแต่เราก็มาสร้างลักษณะของนรกสวรรค์ตอนที่เรายังลืมตาอยู่นะครับอันนี้ผมเสริมเข้าไปนะครับ เอาละครับจากนั้นพระพุทธองค์ก็ สอบถามอย่างนี้แล้วนะครับพระองค์ก็ถามถึง3ครั้งภิกษุก็ยืนยันว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เหล่าสงฆ์นะคณะสงฆ์ก็ยืนยันว่าต้องเป็นอย่างนี้พระองค์จึงประกาศเป็นข้อสิกขาว่าภิกษุใดผู้เกี่ยวพาผู้เกี่ยวผู้หญิงนะครับ ในเรื่องของความทางทวารหนักทวารเบาเรื่องเพศตรงนี้นะครับก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ประกาศให้ทราบส่วนตัวพระอุทายีเองนั้นก็ไม่ได้ต้องอาบัติเรื่องนี้เพราะขณะที่พระอุทายีกระทำนั้นยังไม่มีพระวินัยก็เหมือนกับยังไม่มีกฎหมายบัญญัติเอาไว้ผู้กระทำความกระทำการอันกฎหมายต่อมาภายหลังกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดนั้นมันก็ไม่ใช่ความผิดเพราะว่าขณะกระทำนั้นไม่ได้มีกฎหมายไม่มีกฎหมายมันก็คือไม่มีความผิดนะครับอันนี้เป็นหลักการทั่วๆไปของสากลเลยครับในประเทศต่างๆนะครับซึ่งหลักการต่างๆเหล่านี้ก็มาจากยุโรปใช่ไหมครับที่เราเรียนในลักษณะของกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยครูบาอาจารย์เขาจบมาจากเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาฮาร์วาร์ดนะครับเขาก็บรรยายอย่างนี้นะครับแต่ความจริงมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกมีอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เรียนกันนะครับเราไม่ได้ศึกษากันเราก็เลยไปหลงว่าฝรั่งมันคิดความจริงไม่ใช่แล้วครับอินเดียคิดแล้วเราก็มีมาใช้มาตลอดนะครับ จากนั้นเรามาดูต่อครับนะครับแล้ว เมื่อที่ประชุมสงฆ์ พิจารณาอย่างนี้แล้วนะครับแต่การที่พระอุทายีนั้นไปพูดเกี่ยวพาราสีผู้หญิงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นจะต้องอาบัติสังฆาทิเศษเท่าทีเดียวนะครับในข้อนี้มีรายละเอียดต่อไปว่า เมื่อมีการกระทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยครับสงฆ์ก็จะต้องเรียกพระอุทายีเข้ามานะครับเข้ามาก่อนนะครับเข้ามาก่อนแล้วก็มาสอบถามแล้วก็สวดตักเตือนไปนะครับครั้งที่1นะครับครั้งที่1ไม่เชื่อฟังก็เป็นอาบัติทุกกฎนะครั้งที่2เรียกมาอีกไม่เชื่อฟังครั้งที่3เรียกมาอีกไม่เชื่อฟัง คราวนี้ละจะถึงเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ ที่สงฆ์จะต้อง เรียกเข้ามาและลงโทษนะครับลงโทษในลักษณะของสังฆาทิเสสการลงโทษก็ดังที่ผมกล่าวไปแล้วคือให้ไปอยู่ปริวาสกรรมในป่าช้าให้พิจารณาซากศพอยู่7วันนะครับโทษครับอยู่ตามจำนวนวันที่ตัวเองปกปิดไว้ไม่บอกนะครับและจากนั้นก็ต้องมาอยู่ในการดูแลของภิกษุอีก6วันนะครับแล้วจากนั้นถึงเรียกเข้ามาในที่ประชุมสงฆ์แล้วก็สงฆ์ก็สวดประกาศว่าภิกษุรูปนี้ต้องอาบัติสังฆาทิเสสบัดนี้ได้รับโทษเรียบร้อยแล้วเรียกคืนกลับเข้าสู่หมู่คือเป็นภิกษุเหมือนเดิมต่อไปนะครับสิทธิต่างๆก็กลับคืนมาระหว่างที่ต้องโทษนะฮะต้องวินัยต้องอาบัติสังฆาทิเสสนั้นนะครับภิกษุที่มีพรรษาน้อยกว่าไม่ต้องเคารพนะครับอะไรนั้นก็เป็นเรื่องของสังฆาทิเสสข้อที่อะไรครับขออนุญาตนิดนึงข้อที่3นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับเราก็มีกฎหมายฝ่ายบ้านเมืองคือพระราชบัญญัติสงฆ์ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับที่มีรายละเอียดต่างๆไว้มากมายเลยนะครับมีองค์กรต่างๆเข้ามา มีท่านพระสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็มีเถรสมาคมแล้วก็มีหน่วยงานเข้ามารองรับเป็นกฎหมายขึ้นมาหรือว่าถ้าภิกษุใดทำผิดถึงขั้นต้องสึกสมมตินะครับแล้วก็ไม่สึกเนี่ยก็จะมีกฎหมายเข้ามามีเจ้าที่ของฝ่ายบ้านเมืองเข้ามาจัดการแล้วก็มีอะไรอีกมากมายเลยนะครับซึ่งการลาสิกขาและการสึกหรือการขาดจากการเป็นภิกษุเนี่ยนะครับสำหรับพุทธศาสนาเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะประการ แรกเลยก็คือปาราชิกนะครับ ประการที่2ก็คือเรื่องของการทำผิดซ้ำซากแล้วก็สงฆ์ก็สวดแล้วก็ไล่ออกจากหมู่พอไล่ออกจากหมู่ไปก็ไม่ถือว่าเป็นลักษณะของการ ต้องสึกปาราชิกแหละครับแต่ว่าเมื่อไล่ออกจากหมู่ไปแล้วเนี่ยนะครับประชาชนก็รู้แล้วว่าบุคคลเนี่ยไม่ใช่ภิกษุก็ไม่ได้ไปสนใจก็ไม่ได้ไปใส่บาตรพวกนี้ก็อยู่ไม่ได้โดยสภาพนะครับแต่ในลักษณะของพุทธศาสนาเหล่านั้น จะให้ความสำคัญกับกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเช่นนะครับว่าในกรณีที่ คนจะมาบวชเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนของทางราชการนะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากราชการก่อนถึงจะมาบวชได้นะครับ ไม่ใช่อยู่ๆภิกษุจะไปบวชให้ใครนะครับ ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้ถ้าใครเป็นข้าราชการใช่ไหมครับเวลาจะบวชก็ต้องขอมีหนังสืออนุญาตจากทางราชการมาก่อนพระอุปัชฌาย์จึงจะบวชให้นะครับ แล้วในสมัยพระเจ้าอโศกนั้นพระเจ้าอโศกก็เห็นว่าการเข้ามาบวชเนี่ยเป็นที่หลบซ่อนของคนจำนวนมากเลยเข้ามาหลบซ่อนเข้ามาสบายไม่ปฏิบัติธรรมไม่เรียนธรรม เข้ามาหลบอยู่ในการเป็นภิกษุนะครับ พระเจ้าอโศกก็ทรงให้มีการเรียกประชุมภิกษุ แล้วก็มีการสอบความรู้นะครับว่าแล้วตรวจสอบแต่ละองค์แต่ละคนแต่ละคนแต่ละรูปเลยนะครับ รูปไหน มีเข้าข่ายนะครับที่ไม่เรียนไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะแล้วก็ประพฤติไม่ดีก็ท่านก็ให้สึกเลยเป็นการใช้อำนาจของบ้านเมืองสึกไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ในส่วนของศาสนาเนี่ยในของพระวินัยเนี่ยก็ไม่ได้ไปคัดค้านกับบ้านเมืองบ้านเมืองจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับนะฮะกับภิกษุทำไปเลยนะครับไม่มีข้อวินัยข้อไหนที่จะต้องให้ภิกษุเข้าไปต่อสู้กับฝ่ายบ้านเมืองเข้าไปเรียกร้องไม่มีครับนะฮะแต่มีอยู่บทหนึ่งนะครับว่า ในหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยภิกษุก็ต้องสอนนะครับว่าผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองควรจะใช้หลักอะไรในการปกครองบ้านเมืองทศพิธราชธรรมพรหมวิหารสี่ประชาชนควรจะต้องมีหน้าที่อย่างไรก็สอนแต่เพราะในเรื่องของหลักการแต่ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องกิจกรรมเพราะฉะนั้นสังคมพุทธศาสนามันจึงเป็นสังคมที่ค่อนข้างสงบ ดังนั้นการที่จะมีภิกษุเข้าไปอยู่ในขบวนของการเรียกร้องในการชุมนุมเหล่านี้ผิดหมดครับผิดทั้งพระวินัยผิดพระวินัยเลยนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ ก็ให้เห็นให้ปรากฏให้เป็นตัวอย่างขึ้นมาเราจะได้เอาเรื่องนี้เหล่านี้มาพูดนะครับเพราะไม่ใช่หน้าที่ของภิกษุ นะครับตรงนี้ตรงๆในพระวินัยก็บัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองอย่างเช่นในพระวินัยบางข้อนะครับในข้อต่อๆไปเนี่ยห้ามภิกษุเข้าไปในพระราชวังชั้นใน นะครับแล้วก็ห้ามภิกษุเข้าไปอยู่ในกองทัพ เข้าไปเดินหรือเดินทางร่วมกับกองทัพเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็จะเห็นว่าภิกษุนี่เป็นฝ่ายของกองทัพกองทัพนี้พอไปเจอภิกษุที่อื่นนะครับมีเครื่องแบบคือจีวรเหมือนกันหมดก็จะไปฆ่าภิกษุรูปอื่นเสียก็ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยว ถ้าจำเป็นเข้าไปจริงๆก็เข้าไปได้ไม่เกิน3วัน เพราะภิกษุนั้นจะต้องเป็นกลางพุทธศาสนาต้องเป็นกลางกับทุกฝ่ายไม่เข้าไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นเห็นชัดๆเลยนะครับว่าการเข้าไปเดินไปร่วมขบวนห่มเหลืองเดินเย้ยวๆในกลางค่ำกลางคืน แล้วเข้าไปจัดนู่นจัดนี่เห็นนั่นอันนั้นน่ะ มันไม่ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็อ้างตนว่าเป็นผู้รู้อย่างนู้นอย่างนี้แค่วินัยข้อต่ำๆเนี่ยยังไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วยังจะเข้าไปนำม็อบ <laughs> นะครับและในขณะเดียวกันนะครับชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องนะครับก็นึกว่าเป็นสิทธิมนุษยชนของภิกษุที่เขาทำได้ สิทธิมนุษยชนมันมีครับสิทธิในทางการเมืองมันมีจะต้องสึกออกมาก่อนไม่ใช่ท่านไม่ใช่ภิกษุไม่ใช่ภิกษุนั้นเอาสิทธิทั้งสองอย่างสิทธิทั้งการเมืองก็เอาสิทธิทั้งการเป็นพระก็เอาไปในม็อบก็ให้เขายกมือไหว้ นะฮะฝั่งตรงข้ามเขาจะมาปราบปรามก็เดินออกข้างหน้า แล้วถ้ามาปราบปรามพระก็จะมองว่าโอ้นี่ทารุณพระมันไปกันใหญ่นะครับนะอันนี้ต้องเข้าที่เข้าทางมาถูกต้องนะครับเอาล่ะครับก็ ชวนท่านคุยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ขณะที่ท่านฟังผมพูดอยู่นี้นะครับท่านก็ชมภาพต่างๆที่ผมพายเรือไปตามแม่น้ำวังนะครับ และผมก็พายเรือมาถึงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีการก่อสร้างเขื่อนทางด้านขวามือซึ่งผมจำได้เพราะผมได้มีการพูดคุยกับคนงานหรือช่างที่กำลังสร้างอยู่นะครับก็แล้วสอบถามเขาว่าอำเภอแม่พริกถึงหรือยังเขาบอกว่าถึงแล้วตรงนี้แหละเป็นอำเภอแม่พริกนะครับซึ่ง ซึ่งอำเภอแม่พริกเนี่ยนะครับมันจะอยู่ทางด้านฝั่งขวาของเราขณะที่เราพายเรือไปนะครับเราก็รู้แล้วครับนะฮะเราก็ศึกษาเส้นทางมาบ้างเล็กน้อยนะครับอยู่ด้านฝั่งขวาแต่อำเภอแม่พริกนั้นจะไม่อยู่ติดอำเภอเดิมนะครับจะไม่อยู่ติดกับทางด้านแม่น้ำนะครับจะอยู่ทางฝั่งขวาลึกก็แปลมานัก1 กิโลเมตรประมาณนั้นนะครับส่วนทางว่าฝั่งซ้ายเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนสายตากนะครับตากลำปางนะครับก็ผ่านอำเภอแม่พริกด้วยเหมือนกันแต่อยู่ทางด้านถนนใหญ่นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเราก็ห่างไปประมาณไม่เกินกิโลเมตรนะครับก็จำได้ตรงนี้นะครับแล้วก็พายเรือมาเรื่อยผมอยากจะให้ท่านดูตรงนี้เพียงเล็กน้อยนะครับสิ่งที่เขากลางอยู่ตรงกลางแม่น้ำเนี่ยนะครับตรงท้ายตลิ่งนะครับนะมีเป็นแถวเลยนะครับอันนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของแหนะครับเป็นแหที่มีปากกว้างหน่อยตรงแหลมๆที่สูงขึ้นมานั้นก็เป็นเขาเรียกว่าจอมแหนะครับเขาก็เอาไม้ไปปักเอาไว้ด้านบนนะครับแล้วเขาก็คลี่อาตีนแหเนี่ยออกมาคล้องอยู่กับเสาประมาณสัก6เสานะครับแล้วก็ ปลายแหเนี่ยนะครับไอ้ตีนแหรอบๆเป็นวงกลมเนี่ยครับเขาจะใส่โซ่ไว้นะครับหรือตะกั่วโซ่ตะกั่วนะครับเพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักซึ่งปกติแล้วแหทุกปากมันก็จะมีอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็แขวนเอาไว้ที่ปลายไม้ทั้ง6อันนั้นนะครับแต่ไม่ได้แขวนที่ปลายไม้โดยตรงจะแขวนบนสลักนะครับและสลักทั้งหมดเนี่ย3อันทางด้านซ้ายมันจะรวมกันแล้วก็มีเชือกผูกต่อกันแล้ว3อันทางด้านขวามันก็จะรวมกันและ ผูกต่อกันนะครับแล้วก็จะรวมไปอยู่ทางด้านริมตลิ่งนะครับเอาล่ะครับซึ่งถ้าเรากระชากเชือก2เส้นนี้มันจะทำให้ไอ้ตีนแหที่มันตะกั่วเนี่ยมันหลุดออกมาจากบริเวณปลายไม้รอบๆนะครับและขณะเดียวกันไอ้จอมแหข้างบนมันก็จะทรุดตัวลงมามันก็จะครอบลงมาตรงกลางตรงกลางนั้นก็จะใส่ใบไม้นะครับที่ปลามันชอบกินสอบถามเขาบอกว่าเป็นพวกใบของปอสาก็ได้นะครับหรือบางเจ้านะครับเขาก็อาจจะใช้ไอ้ ข้าวเปลือกนะครับที่เกี่ยวมาแล้วอ่ะข้าวเปลือกนะครับที่ตัดข้าวเปลือกมา รวงข้าวอ่ะรวงข้าวที่มีข้าวเปลือกติดอยู่เนี่ยเอาลงไปปักไว้บริเวณโคนของเสาที่อยู่ตรงกลางนะครับได้ระยะหนึ่งนะครับปลามันก็ได้กินมีอาหารมันก็มากินแล้วกระตุกกระตุกก็จะคุมลงมานะครับแล้วเขาก็ลงไปจับปลานะครับมีจำนวนมาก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 ที่สุดเลยนะครับในแม่น้ำวังเนี่ยมีจำนวนมากปลาที่จับนี่ก็เป็นพวกปลากินพืชเป็นปลาตะเพียนเป็นปลาสร้อยพวกนี้นะครับเอาละครับเราก็ผ่านไปแล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆแสงแดดก็ดีมากเลยนะครับแต่ก็ร้อนน่าดูเลยนะครับข้างหน้ามองไปก็เห็นภูเขาแล้วนะครับเราพายไปเรื่อยๆลงไปล่างๆอีกประมาณสัก100 กิโลเมตรก็จะเห็นเขาชัดเจนขึ้นเพราะว่ายิ่งพายใกล้ลงไปทุกทีนะครับไปเรื่อยๆไปข้างหน้านะครับไปทางทิศใต้เนี่ยมันก็จะใกล้เขื่อนภูมิพลเข้าไปทุกขณะ ซึ่งคือเขื่อนภูมิพลนั้นอยู่แม่น้ำปิงนะครับไม่ได้อยู่แม่น้ำนี้แต่ว่าเมื่อ แม่น้ำวังเนี่ยนะครับเมื่อบรรจบเมื่อไปเรื่อยๆแล้วจะไปบรรจบกับแม่น้ำปิงบริเวณใต้เขื่อนภูมิพลเพราะฉะนั้นส่วนก่อนที่จะถึงปากแม่น้ำปิงประมาณสัก100 กิโลเมตรประมาณนั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับ เขื่อนภูมิพลนะครับเดี๋ยวเราได้ไปดูกันในช่วงต่อไปนะครับแล้วก็พายไปชมความงามไปนะครับถ่ายภาพไปจิตใจแล้วก็สงบนะครับแล้วก็ ทำตนให้เป็นประโยชน์กับสังคมหน่อยนะครับเราพอจะมีข้อมูลต่างๆแล้วก็ออกมามีแรงแล้วก็มาพายเรือ การพายเรือของเราก็ได้ประโยชน์2หลายสถานเลยสถานหนึ่งก็คือทำให้เราได้ออกกำลังกายได้เห็นประสบการณ์ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นนะฮะเวลาผมพายเรือมาท่านจะเห็นนะครับปัญหามันเยอะนะครับเอาเรือขึ้นเอาเรือลงรวมทั้งเรื่องของการยกเรือขึ้นข้ามฝายข้ามเขื่อนมันก็เป็นการออกกำลังกายของทุกส่วนของร่างกายนะครับแล้วก็พายเรือไปเรื่อยตอนนี้อยู่ในเขตของใกล้อำเภอแม่พริกแล้วทางด้านขวาเราเนี่ยคืออำเภอแม่พริกแล้วแม่น้ำตรงนี้มันจะโค้งไปทางขวาใกล้ๆมันจะอ้อมตัวอำเภอแม่พริกนะครับแต่สักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเราไปถึงสะพานแล้วตรงจุดนั้นนะครับก็คือเป็นสะพานที่จะตรงไปอำเภอแม่พริกตอนนี้เรายังไม่ถึงนะครับดูภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็พายไปน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงมากโชคดีนะครับที่เรามาพายเรือในแม่น้ำวังได้ถึงขนาดนี้เพราะปกติแม่น้ำวังจะเป็นแม่น้ำที่มีความชันมากแล้วน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะลงไปด้านล่างแล้วก็มันจะไม่มีเขื่อนใหญ่ๆไม่ได้มีฝายเล็กๆนะครับแล้วก็แม่น้ำวังนั้นในฤดูแล้งเนี่ยมันจะแห้งเลยนะครับและฤดูฝนเนี่ยน้ำก็จะแรงแต่ช่วงนี้โชคดีมากเลยที่ผมพายเรือในแม่น้ำวังได้ถึงประมาณ200กิโลเมตรทั้งที่แม่น้ำวังนี่มีความยาวประมาณ300กิโลเมตรส่วนที่ผมไม่ได้พายอยู่ก็คือส่วนทางด้านเหนือเขื่อนกิ่วลมขึ้นไปนะครับแล้วก็ช่วงของอำเภอสบปราบไปจนถึงอำเภอเถินอันนี้ยังไม่ได้พายนอกนั้นพายหมดแล้วนะครับแล้วก็ถึงสะพานพอดีนะครับเนี่ยครับสะพานข้ามไปทางอำเภอแม่พริกนะครับถ้าไปทางขวามือเราก็ไปอำเภอแม่พริกประมาณสักกิโลเมตรเศษเป็นที่ตั้งของอำเภอเก่านะครับทางด้านซ้ายมือเราก็ไปที่ถนนที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือถนนสายตากลำปางซึ่งมันก็ผ่านอำเภอแม่พริกผ่าน โทษครับผ่านทางด้านของอำเภอเถินมาแล้วก็มาถึงแม่พริกตรงจุดนี้นะครับ โทษครับเอาใหม่ครับผ่านอำเภอแม่พริกก็ขึ้นไปถึงหาเถินด้านหลังเราก็เถินเราผ่านมาแล้วใช่ไหมครับเอาละครับก็เป็นอันว่าวันนี้นะครับผมได้มาพายเรือที่แม่น้ำวังนะครับเป็นการพายเรือจากฝายต้นธงมาถึงอำเภอแม่พริกนะครับเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับพายเมื่อวันที่15พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 แล้วก็ระยะทางที่พายทั้งหมดก็ประมาณ14กิโลเมตรนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ